สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ วันนี้อยู่ที่โรงแรมเลอพาราดิสกรุงเทพนะครับ ก็อยู่พหลโยธิน ยี่สิบหก นะฮะ เป็นโรงแรมก็มีอายุพอสมควรแต่ยังไม่ถึงกับเก่านะครับ อันนี้แสงในห้องอาจจะดูสว่างกว่าเป็นจริงนิดนึง อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีเครื่องใช้ให้ มีสุขภัณฑ์ที่ฉีดน้ำ แล้วก็มีฝักบัวครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ที่แขวนผ้าครับ นี่เข้ามาตรงตัวห้อง ก็กว้างนิดนึงนะฮะ ดูลักษณะแล้วเมื่อก่อนอาจจะเป็นคล้ายๆกึ่งกึ่ง service apartment นะฮะ มีที่ล้างจาน มีทีวีใหญ่ เอ้ย ตู้เย็นใหญ่ มีน้ำให้สองขวดนะครับ แช่เย็น แล้วก็มีเหมือนเครื่องไว้ทำครัวทำอะไรเงี้ยฮะ โต๊ะเก้าอี้ อ๋อ นี่เหมือนกับต่อไปห้องได้นะฮะ อ๋อ ก็คือเชื่อมเป็นห้องสวีทได้นะฮะ ทีวีจอแบนนะฮะ มี Wi-Fi ให้ นี่เป็นระเบียงมีแอร์ ด้านนี้มองไปทางลาดพร้าวครับนะฮะ อันนี้อยู่ซอยซอยยี่สิบหกจะอยู่ข้างๆตึกช้างนะฮะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าจองในเว็บอาจจะได้ถูกกว่านี้นะฮะ มีผมเข้าใจว่าลองดูนะฮะ ราคาพวกราคาโรงแรมนี่เช็คในเว็บจะดีกว่าครับนะฮะ นี่ก็ตัวห้องครับ ก็จะกว้างพอสมควรแล้วก็พื้นเป็นไม้ครับไม่มีพรม หัวเตียงบังเอิญมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีสภาพเก่านิดนึงในบางเห็นได้ในบางจุด แต่ก็ราคาก็โอเคครับอยู่กลางเมือง เดินทะลุออกไปทางสน.ได้ ถ้าเกิดใครอยากหาที่พักที่อยู่ทำเลกลางเมืองครับผม เราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน